สวัสดีครับ ผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็นพระเชียงแสนนะครับ ใบหอกหรือว่าราวเทียนนะครับ ของจังหวัดน่านนะ องค์นี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะ ปกติก็ จะมีฐานยาวๆลงมาอีกนะครับ มีฐานลงมายาวประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นหยักๆนะครับนะเป็นน้ำหนัก ตรงนี้น่าจะมีการ แต่งนะครับ แบบนี้นะ ส่วนมากที่พบเจอนะครับ ก็จะ เนี่ยมีการปิดทองลงรักอะไรเงี้ยนะครับ ลงชาติอะไรเงี้ยนะ ดูความเก่าของทองได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เล่นหาไม่แพงนะครับ สมบูรณ์ก็อาจจะ หลายๆพันอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่สมบูรณ์ก็อยู่แบบ หลักพันต้นๆถึงกลางๆไม่ถึงนะครับ 2-3 พันอะไรเงี้ยนะครับ เป็นพระเก่านะแต่ว่าไม่แพงนะ เนื่องจากคนเล่นหาคนเล่นได้ยากนะครับ ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเล่นนะครับ อาจจะด้วย วิธีการดูยากนะครับ แบบนี้มีลงรักนะครับดำๆนี่เรียกรัก นะครับ สีแดงเรียกชาตินะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไขนะครับตะกั่วนะครับ อาจจะยังไม่แดงมากนะจะไม่สนิมมันจะยังไม่แดงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ ชอบดีนะคลาสสิกเฉยๆนะพวกนี้นะอาจจะไม่ได้แพงนะครับ สู้พระเหรียญไม่ได้นะ มีตัวหนังสือเขียนมีอะไรมีขอบตัดนะเหรียญนะครับ ดูแล้วจบง่ายนะครับแบบนี้อาจจะ ต้องชอบและใจรักนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line id @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ